น้ำต้มเดือดพอเดือดเอ่อก็ใช้สาคูไป
สาคูนี่ก็คือทำเองเหรอคะ
ทำเองค่ะทำเองทุกอย่างเลยค่อยๆโรยนะ
พูดมาจาก
กวนไปเรื่อยๆนะลูก
มันใช้ได้เยอะไหมคะหรือว่าแล้วแต่เรา
ถ้าตามปริมาณที่เรา เอ่อมีน้ำอ่ะค่ะ
เดี๋ยวมันจะนืดนืดใช่ไหม
ใช่มันจะนืดๆไปเรื่อยอะค่ะ แต่เราก็ต้องกวนเอ่อไอ้ที่โรยเป็นเนียนเผื่ออย่าให้เป็นก้อนนะลูกถ้าคั่วถ้าเราใช้ไปทีเดียวมันจะเป็นก้อนไม่โอเคอะ
อ่า
ซึ่งอันนี้เราก็กวนไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะนืดอะค่ะ
แต่มันนืดนืดมันแต่ก็คล้ายอะ นืดมานั้นเลย
ค่ะ ใช่ค่ะแบบนั้นเลยแต่นี่สาคูของปลา ชายกระดองโรนเองมันเม็ดมันไม่เสมอเหมือนกับแต่เขาชายเครื่องอะลูก เอ่อไอ้นวลคือผมมันจะเต่ากันหมดเลยอะค่ะ ซึ่งอันนี้ของปานมีผงมีไรด้วยความผงมันจะทำให้เหนียวนึบอะค่ะ
มีอะไรนะคะ
เอ่อเอ่อผงแป้งอะค่ะผงของแป้งอะ แป้งมันอะไอ้ที่มันไม่เป็นโลกอะบางทีมันจะมีผงไอ้ถึงแต่เอ่อแต่ก็คล้ายก็จะโดนผงมันทิ้งออกเม็ดเลย
คนไปเรื่อย
คนไปเรื่อยๆลูก
ๆมันต้องใช้ไฟอ่อนไฟแรงยังไงอะคะ
ถ้าเอ่อไฟกลางๆอะลูกแต่ว่าตอนแรกกันคือต้องให้น้ำเดือด ต้องน้ำเดือดจัดไม่งั้นสาคูมันจะละลายลูกแต่ว่าสมมุติว่าถ้าเราทำแบบเอ่อไม่เป็นเม็ดก็ได้ลูก เอ่อใช้สาคูไปแล้วเราก็กวนไปแบบน้ำเย็นนะคะ มันจะเป็นแป้งเป็นแป้งเร็วๆอ่ะแป้งเร็วๆแต่ถึงมันจะนืดเหมือนกันแต่มันไม่เป็นเม็ดซึ่งเขาก็จะกินกับเอ่อกะทิก็โอเคอร่อยเหมือนกันนะคะ กวนสักพักไปถึงที่นี้จะใช้คือจะให้เหลือใช้น้ำตาล น้ำตาลสีแดงหรือสีขาวก็ได้แล้วแต่ชอบอะค่ะน้ำตาลนะคะ นี่โหลกิใช้น้ำตาลสีอะไรอะ ซึ่งน้ำตาลตะโนดก็ได้แต่วันนี้ไม่ได้เอามาค่ะ
สีแดง สีแดงก็ได้
สีแดงนะ
ได้เยอะมากคะแต่ละครั้ง
ก็เอ่อให้เราชิมก่อนนะคะชิมว่าความหวานเอ่อแค่ไหนอะค่ะความหวานนะลูก เอ่อซึ่งถ้าควรคือแบบว่าต้องให้มีไตนิดๆลูกมีไตข้าวๆแบบเนี้ยนะมันจะทำให้เอ่อกินรสชาติดีว่าแต่ใส่น้ำเยอะแล้วก็เข้าประหยัดต้นทุนนะคะ
นี่กินยาปังง่ายนี่
ต้องการหวานไม่เยอะใช่ไหมลูกหรือ หรือยังไง เดี๋ยวให้ลูกชิมได้
ประมาณ
น่าจะหมดอันนี้
<laughs>
เดี๋ยวถ้าเออถ้าถ้าไม่หวานก็
เคยใจสีขาว
ก็เพิ่มใหม่ได้มี
<laughs> เอาชิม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 
หวานไหมถ้าไม่หวานก็ แต่ว่าป้าจะเน้นธรรมชาติลูกจะจะหวานน้อย
หวานหน่อย
อะ
หวานแต่แบบแบบ
หวานไปแล้วเหรอ
รสรู้รู้ว่าหวานใช่ไหม
ไม่ไม่มันมันไม่เลี่ยนนะ มันหวานแบบ
หวานได้ยัง
พอดีอยู่ผมว่า
โอเค
ได้ไหม
ได้ไหม
ได้แล้ว
ได้แล้วป้าจะปิด โอเคนะเนี่ยมันมีไตเล็กๆอย่างเงี้ยถึงอร่อยลูก
ครับผม
แล้วเดี๋ยวป้าจะเทใส่ในนี้
ไตไตไต ไตก็คือข้าวๆนี่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
มีไตนะไม่ได้เป็นไตนะ
ใส่ก่อนเถอะ
ป้าจะเทใส่นี้เลย
ว้าว
เดี๋ยวต้องกินร้อนๆเลยลูก
อ๋อครับ
เอาเลยร้อนๆเลยลูกตักเลย
เอาอิงตัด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 สักตัวกันนะ
แล้วว่านี่ก็คือกะทิ ตักเลยลูก ใช่
เนาะ
นืดนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ
ล้วนสุดๆเลย
ครับกี่บาทดีจ๊ะ
ถ้านี่ถ้ามาเป็นทีมเป็นคณะ ป้าจะให้ทำแบบเอ่อสกัดแบบธรรมชาติได้เลย
ตั้งแต่เริ่มเลยอะ
ใช่ตั้งแต่เริ่มเลย แต่ต้องมาเป็นทีมต้องบอกล่วงหน้าก่อน แต่ถ้าเดี่ยวอย่างเงี้ยกวนได้เลยให้มากวนเองทำเองมาสองคนกวนสองคนมาห้าคนกวนห้าคน
อะไรกันดิ
ครับ
เสร็จแล้วก็กินสดร้อน
อืม
ร้อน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 
ร้อนใช่ไหมลูก
ร้อนร้อน
<laughs> ไอ้ต้องชิมเลยเหรอเนี่ย
จิ้มก่อนจิ้มก่อน
นี่มันต้องชิมเลยมันต้องชิมร้อน
จิ้มเลย
เอาเลยลูกชิม
ๆอ
ขออนุญาตดูดแมสแป๊บ่
เลย
าสวบเดี๋ยวติดบักเลย
นึง ร้อน
แต่ว่าระวังโลนนะแต่เดี๋ยวก่อน
ฟอง เอาติดบักเลย
ยกขึ้นมาวัน
ไอ้
ฝีมือเรา
ขี้มือเรา
ระวังลูกร้อน
งำ
อืมร้อนร้อน
ตักไปช้อนขึ้นมาให้ได้เลย
กินให้หมดนั้นเลยนะ
<laughs>
ฮะ
ไปแล้วไม่กินแล้วบ๊ายบาย
ก็เนี่ย ห้าหกคนรับผิดชอบกันได้